ไอ โอ ที พร้อมแล้วสามารถเรียนเชิญได้เลยนะครับ
เรียนเชิญคณะกรรมการและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน พวกเรานมสดจากวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีจะมานำเสนอสมาร์ทฟาร์มเกษตรสมัยใหม่ครับ เนื่องจากปัจจุบันเกษตรกรมักประสบพบกับปัญหาสภาวะพืชผลทางการเกษตรตกต่ำจึงทำให้พวกเขาทำฟาร์มได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ เราจึงนำเอาเทคโนโลยี ไอ โอ ที และและ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยวิเคราะห์ปัจจัยทางการเจริญเติบโตของพืช เพื่อให้พืชเนี่ยเติบโตบนสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และสร้างผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ครับ องค์ประกอบ ห้า อย่างหลักของสมาร์ทฟาร์มของเราจะมี Input Output Sensor Supply และ Control ครับ Input หลักๆ สาม อย่างของเราจะมีน้ำ ปุ๋ยเคมี และปุ๋ยชีวภาพ ส่วน Output ของเราจะเป็นสปริงเกอร์หรือปรับเปลี่ยนได้ตามใจของเกษตรกรครับ ส่วน Supply ของเราเรารองรับทั้งไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี หรือไฟบ้าน หรือแม้กระทั่งโซลาร์เซลล์ครับผม ส่วนของเรื่องของเซนเซอร์ เราติดตั้งทั้งหมด สาม อย่างที่มันเป็นจำเป็นสำหรับพืชก็คือความชื้น เรื่องของน้ำ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิครับและก็แสง ในส่วนของการ control เราจะ control หลักๆ สาม อย่างคือ manual ผ่านหน้าตู้เครื่องหลัก LoRa ระบบไร้สายสั่งการโดยไม่ใช้อินเทอร์เน็ตกับอินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ครับผม
นะครับในการระบบของตัวการควบคุมเราก็จะมีตัว Wi-Fi แล้วก็ตัว LoRa แล้วก็ตัว Manual นะครับ ตัว Wi-Fi เนี่ยเราจะสามารถดูพวกค่านี่นะครับกรรมการเห็นไหมครับ ถ้าดูจากตรงนี้ในมือถือ ให้ลงไปได้ไหมครับ
ดีดีครับต่อเลย
นะครับ ก็จะมีตัวระบบที่สามารถดูได้ว่ามีอุณหภูมิ แล้วก็ตัวค่าของแสง แล้วก็ค่าความชื้นในดินกับค่าของตัว manual กับตั้งค่าเวลาได้นะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าได้ ส่วนตัวของ LoRa เนี่ย เราสามารถควบคุมได้โดยเราไม่ต้องใช้ Wi-Fi นะครับ การที่ควบคุมโดยไม่ใช้ Wi-Fi เนี่ย เราจะใช้เป็นตัวคลื่นที่ได้รับมาตรฐานกับกฎหมายของไทย ซึ่งเราสามารถควบคุมระยะไกล ห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรได้ครับในพื้นที่โล่ง แต่ถ้ามันมีป่าหรืออะไรเนี่ย มันก็จะลดหย่อนมาหน่อย ส่วนระบบ manual มันก็จะมีพวกปุ่มกดระบายน้ำสารเคมีหรือปุ๋ยนะครับ ก็มันจะมีบอกค่าพวกความชื้นในดินหรือค่าแสงหรือค่าอากาศนี้ความอุณหภูมิในอากาศนะครับ ส่วนตัวระบบต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นตัว timer timer เนี่ยมันจะเป็นของตัว เราสามารถตั้งค่าเวลาได้ว่าเราจะปล่อยรดน้ำหรือรดปุ๋ยกี่นาที ซึ่งตัว timer เนี่ยมันจะค่อยๆไล่ตั้งแต่ระบบเปิดวาล์วน้ำจนไปถึงตัวของโรงแต่ละโรงนะครับ
ต่อมานะครับจะเป็นประโยชน์ของสมาร์ทฟาร์มนะครับข้อหนึ่งเลยคือเราไม่จำเป็นต้องใช้คนในการควบคุมครับเนื่องจากเรามีระบบอัตโนมัติในการทำงานตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง เราสามารถติดตามข้อมูลหรือว่าควบคุมได้ผ่านมือถือครับ สาม ช่วยประหยัดพลังงานด้วยครับโดยเรานำเอาระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มาช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าครับ สี่ พอเรามีระบบอัตโนมัติปุ๊บเราจะสามารถประหยัดทรัพยากรน้ำและปุ๋ยได้ครับ ห้า พอเราประหยัดทรัพยากรน้ำและปุ๋ยได้แล้วเราก็จะลดค่าใช้จ่ายครับ หก เราสามารถเก็บข้อมูลผลผลิตครับและนำมาพัฒนาวางแผนการผลิตในอนาคตได้ครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับ เอส ดี จี เอส ข้อที่ สิบสอง ครับ เจ็ด ครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพืชพันธุ์อื่นๆได้ครับ โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกระบองเพชรเท่านั้น หรือว่าเป็นสตรอเบอรี่เลยเท่านั้นครับ สามารถประยุกต์ได้ แล้วก็จะสอดคล้องกับ เอส ดี จี เอส กับข้อที่ เก้า ครับ มีคำถามไหมครับ
ก็ขออนุญาตสอบถามเนาะระบบของเราประกอบด้วยมีเรื่องของ supply ก็คือเราใช้โซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ครับผม
นะครับโซลาร์เซลล์แล้วเรามีการบริหารจัดการหรือมีการ detect กระแสไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์บ้างไหมว่าตอนนี้เอาตัวอย่างเช่นเนาะช่วงนี้ถึงต้องเวลารดน้ำแต่ว่าพลังงานของโซลาร์เซลล์เป็นช่วงของแดดร่มพอดี เรามีการบริหารจัดการทางด้านพลังงานด้วยครับ
มีครับก็เมื่อโซลาร์เซลล์ไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้พอที่เราต้องการครับก็จะตัดไปใช้ไฟบ้านครับเป็น เอ ซี
อันนี้เป็นตัว control ของโซลาร์เซลล์หรืออยู่ในแอปพลิเคชันของเราเลยครับ
อยู่ในตัวโซลาร์เซลล์ครับเป็นระบบโซลาร์เซลล์ก็ตัดสลับ
ของโซลาร์เซลล์ต่างหากแล้วเนาะ
ครับผม
แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเพียงแค่ส่งสัญญาณไปสั่งให้ปั๊มน้ำทำงาน
ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหมแต่ว่าตัวบริหารจัดการของโซลาร์เซลล์ต้องการของเขาเองว่าเขาจะใช้พลังงานจากตรงไหนนะครับประเด็นที่สองก็คือตัวเซ็นเซอร์ปัจจุบันนะครับเราใช้เซ็นเซอร์อะไรบ้างครับ
เราใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นวัดอุณหภูมิและวัดค่าแสงครับผม
อ่าสามอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องของ พี เอช อะไรต่างๆแล้วนั้นเรายังยังไม่ได้วัดเรื่องของต่างๆยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับแล้วส่วนของความชื้นเนี่ยเราสามารถตั้งค่าให้สอดคล้องกับความต้องการหรือคุณสมบัติของดินของน้ำวัตถุดิบของพืชที่ต้องการได้ไหมครับ
ได้ครับของเราสามารถใช้กับพืชผลได้หลายชนิดครับคือเราสามารถปรับเปลี่ยนตั้งค่าได้ตามพืชนั้นๆตามความต้องการของพืชเลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราตั้งค่าว่าพืชอย่างนี้ต้องการน้ำมากหน่อย
ใช่ครับ
อย่างเช่นปลูกผักบุ้งความถี่ในการรดน้ำก็จะมากขึ้นปลูกกระบองเพชรก็อาจจะรดน้ำสามวันครั้งอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ มันมีระบบ report ให้เจ้าเจ้าของฟาร์มดูไหมครับว่าตอนเนี้ยพืชของเราเป็นยังไงบ้างเราสามารถมอนิเตอร์อะไรได้บ้าง
ตอนนี้ยังครับยังเราสามารถพัฒนาต่อยอดนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเนื่องจากฟาร์มที่เราใช้จริงมันมีขนาดเล็กเราจึงสามารถดูได้ทั่วถึงอยู่ครับในตอนนี้
โอเคโอเคครับผม
ตัวตัวนี้ใช้จริงแล้วใช่ไหมครับ
ใช้จริงแล้วครับที่เฉลิมพระเกียรติที่สระบุรีครับผม
เออระยะเวลาในการทำนานแค่ไหนอะ
สองเดือนครับผม
สองเดือน เป็นโครงงานหรือเป็นเป็นโปรเจกต์อะไรเหรอถึงได้เกิดอันนี้ขึ้นมา
เป็นโปรเจกต์ครับผม
เป็นโปรเจกต์ตอนนี้เราอยู่ปวชนะครับ
ปวชสามครับผม
นี่คือโปรเจกต์ก่อนจบถูกต้องไหมหรือว่าโปรเจกต์ที่กำลังทำเพื่อจบ หรือในรายวิชา
เป็นโปรเจกต์ที่กำลังทำเพื่อจบครับผม
ไปประกวดที่ไหนมา อยู่ที่นี่ที่แรก
ไปประกวดไปนวัตกรรมเศรษฐกิจที่ครับ
ที่ไหนครับ
ที่ เซียรังสิตแล้วก็เซ็ตไบเทคครับผม
ได้รางวัลรางวัลอะไรครับ
เอ่อที่เซียได้ ชนะเลิศมาครับส่วนที่ได้ มาครับ
อืมที่โคราชนี่คือระดับประเทศเหรอ
ใช่ครับ
และที่เสียล่ะ
ที่เซียเป็นระดับ
ที่แล้วมีพัฒนาต่อยอดอะไรไหมแล้วถึงมา
ที่นี่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นระบบ เป็นระบบ LoRa ไร้สายครับคือสั่งการโดยไม่ใช้อินเทอร์เน็ต
สั่งการโดยไม่ใช้อินเทอร์เน็ต
ก็คือ
ยังไง
มันเป็นเหมือนตัวสมาร์ทโฟนเลยครับคือมันสร้างคลื่นที่ตัวมันเองและส่งเข้าที่สัญญาณเครื่องหลักครับผม
อืมอ่ะโอเคครับ มีใครจะถามไหมครับ
มีอีกคำถามนะคะ จากอาจารย์นฤปนาถนะคะ
ครับก็จะถามว่าตัว Blynk ที่เราใช้ครับ เป็นเวอร์ชันไหนครับ
ใช่ล่าสุดไหมใช่ครับเป็นเวอร์ชันล่าสุด
อ่าสองจุดศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้ว เราได้เสียเงิน ในการในเซิร์ฟเวอร์ของเขาไหม
ตอนนี้มันฟรีใช่ไหม ตอนนี้ฟรีครับผม
อ๋อถ้าฟรีมันของเรามันจำกัด message ไหมครับ
ไม่จำกัดครับตอนสั่งการหรือใช้งานก็ได้ปกติ
อ๋อ โอเคครับ
มีท่านไหนจะถามไหมครับ
ขอ
นิดเดียวครับ ในการต่อยอดให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ เราจะพัฒนาอะไรอีก
เราจะพัฒนาเรื่องของเซ็นเซอร์ครับให้มันเสถียรยิ่งขึ้นและมีความไวมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เราก็จะแบบให้มันวัดได้ในแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเกษตรกรครับ แล้วก็เรื่องของการปรับให้เข้ากับหลาย ๆ พืชให้มากยิ่งขึ้นครับผม
เมื่อเมื่อสักครู่บอกว่ามีมีการนำไปใช้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
feedback เป็นไงบ้างครับ อะไรนะครับ feedback การเอาไปใช้เป็นไงบ้างครับสำหรับผู้ที่เอาไปใช้
ไอจากการที่ได้ใช้งานจริงใช่ไหมครับผมว่าก็คือเราไม่ต้องเสียเรื่องของการใช้แรงงานคนทำให้เราประหยัดขึ้น ก็ดีขึ้นครับ
เราเราเอาไปใช้กับใครครับเอาไปใช้กับใคร กับฟาร์มใช่ไหม
ใช้กับกระบองเพชรครับผม
อ่า
ค่ะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับทีมนมสดด้วยค่ะ เป็นน้องๆจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสระบุรีนะคะ และทีมต่อไปนะคะ
ทีม เอส ที ห้าร้อย
เอ ไอ นะคะ ทีมนี้นะคะจากมหาวิท